สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Darin in Belgium แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เจนีวานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสวัสดี Darin in เจนีวา
Bonjour.
เรามาหาเพื่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนของเราเพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วเขาก็จะมาทำอาหารให้เราทานเนาะ มาถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็คนไทยสองคนแต่เราจะทานอาหารเกาหลีกันค่ะ สัมภาษณ์คนเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
Bonjour.
Bonjour
Bonjour.
นางน่าจะเหนื่อยแหละเพราะนางทำงานเพิ่งกลับมานะคะ แล้วพรุ่งนี้ทำงานต่ออีกเก้าชั่วโมง
ใช่ค่ะ
นี่เราจะทำยังไงหรอ เราจะกินเป็นหม้อไหมหรือว่าจะ
ใช่ค่ะ เราจะในนี้คือเราอ่ะจะเอาหมูเนี่ยลงไป ลงไปปรุงกับน้ำซุป เพื่อให้น้ำซุปอะมันเข้าเนื้อแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นหมูผสมกับเนื้อเพราะว่าเราอ่ะหาเนื้อไม่ได้เลยวันนี้หาหมูแบบล้วนไม่ได้เลยวันนี้แล้วก็ข้อเสียก็คือปกติถ้าเรากินที่เบลเยียมเราสามารถหาแบบว่าไม่ปรุงได้ใช่ไหมจาก จากมากัสเอ่อจากช็อป
อืมโอเค
แต่อันเนี้ยไม่มี
อ่าฮะทำหมูเสร็จแล้วก็จะทำน้ำซุปเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรวนหมูก่อนแล้วก็จะได้ทำน้ำซุป
ตอนนี้คือเราลวกผักกับเบคอนเส้นมาม่าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ตามจริงเป็นครั้งแรกเลยมั้ง
ครั้งแรกเลยเหรอ
ที่ปิย่าทำกับข้าวให้กินแบบฟูลอะแบบว่า <laughs> เป็นกับข้าวที่ปิย่าทำเอง
แตกแตกแตกอ๋อซอสใช่ไหม
ถ้ามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่มีเครื่องปรุงไทยกินนะคะ มีทั้งไทยมีทั้งเกาหลีเนาะมีทั้ง Asian supermarket ซื้อได้หมดเลย อันนี้คือซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง อันนี้คือน้ำมันงา มีทั้งหมดเลยเนาะ
เยอะมาก
แล้วก็เครื่องปรุงอื่น
ไม่มีพี่เกดคอยมาทำให้กินไง
ๆ วันนี้เรามี
มีบีไม่มี
วันนี้เรามีแม่ครัว แม่ครัวจากสวิตเซอร์แลนด์ สาวเกาหลีทำกับข้าวให้กินอ่ะ
ไม่มีเคสเซส
ดีใจน้ำตาจะไหล
เคสเซส
<laughs>
she was like บนอะไรไหนชิมนี้แลดูเผ็ดนะเนี่ยพี่เกดไป
เมื่อกี้แฟนปิย่ามาบอกว่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะคะ แต่ดูจากสีแล้วก็ไม่น่าจะรอด
ตาม
เป็นแม่บ้านสวิตที่แท้ทรูนะคะ
ไม่งั้นสามี
ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มา
เฮ้ยอร่อย
ต้มขนมจีนหรือยังอ่ะ
เสียใจนะ อันนี้ก็คือก็ต่อไปก็จะเป็นการประกอบร่าง
ร่างอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง
อ่า ก็ปิดไฟได้เลยปะเพราะว่าต้มไปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่ใส่เลย
ขออนุญาต อุ้ยถ้วยนี้มีที่วางตะเกียบด้วยอ่ะ
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่มันคือที่วางตะเกียบ
หรอตรงนั้นมันซื้ออะ
เขาชอบความเป็นญี่ปุ่นเหรอ เขาชอบจาน
ไม่ มันไม่รู้ด้วยซ้ำหนูก็ไม่รู้ ไม่เคยบอกเหมือนกัน
อ่ะ แล้วเราเอาไปวางไว้ที่โต๊ะก่อนนะ โอเค ตรงนี้มีที่วางตะเกียบนี่ อันนั้นตะเกียบปิยะใช้อยู่เดี๋ยวจะวางให้ดู ชุบ วางแบบนี้ไง ไม่ให้มันหล่น นี่
You see my phone? โอ้ยเหรอโอเค
ซอสนี้นะ จับแล้วต้องรีบไปล้างมือ ชู ปิยะเราปิยะอยู่ บ้านหลังนี้มากี่เดือนกี่ปีแล้วคะ
เออตอนย้ายเข้าสวิตเลยค่ะสองปี
สอง
A bit of everything.
โอ้เยอะเลย
안녕하세요. 감사합니다.
คุณวันดีทองคำอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พร้อมกับหลานสาวกับหลานชาย
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศดีมากนะ เอิ่ม เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ ผู้พักอาศัยอย่างเรานะคะ ก็เลยคิดว่าจะออกไปข้างนอกนะคะ มาเอากล่องแว่น จะไม่เอากระเป๋าอะไรไปเลยนะ ชิบวันนี้อากาศดีเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่น ข้างนอกไปแต่ตัวจริงๆนะ มีแค่แว่นตา อืม ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็น decoration ในช่วงฮาโลวีนเนาะ วันศุกร์นี้จะเป็นวันฮาโลวีนค่ะ ล็อกบ้านเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เพื่อนบ้านของ ปิย่านะ เพื่อนบ้านของปิย่าเขาก็ ประดับตกแต่งเตรียมรอเทศกาลฮาโลวีนแล้วอ่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราออกไปเดิน สำรวจดูนะคะว่าแถวแถวบ้านของปีย่าเนี่ย เป็นยังไง ตรงนี้เหมือนจะมีคลองเล็กๆด้วยอะ คือปีย่าบอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้นะคะเขาเป็น เขาทำเป็นฟาร์ม ตรงเนี้ยนะ ตึกทั้งหมดนี้เลยเนาะ ก่อนที่เขาจะมา renovate ให้เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ มันเคยเป็นฟาร์มมาก่อน ดูดิ ตรงนู้นมี ภูเขาและหมอก สวยงามดีงามไปอีก เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นแป๊บหนึ่ง คือตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณ ข้างๆตึกที่ปิย่าอยู่นะคะ มันจะเป็นบริเวณกว้างเลยอะ แล้วก็จะมีคนเอารถมาจอดแถวๆนี้เนาะ มีเรือด้วย ตรงนี้ก็จะมองเห็นภูเขา อยากเห็นตอนที่มีหิมะตกเลยอะ คงจะสวยนะ ตรงนี้คงจะขาวไปเลย อือหือ ชอบบรรยากาศนี้มากเลยอะ คือตามจริงเรามาเที่ยวเจนีวานะคะ แต่พอดีว่าบ้านเพื่อนเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเจนีวาเนาะ เขาจะอยู่แบบอยู่ติดกับเมืองเจนีวาเลย ชื่อว่าเมือง ลีนียงนะคะ สะกดขึ้นต้นด้วยตัว N ซึ่งเมื่อวานนี้ปิย่าพาไปเที่ยวในเมืองเจนีวาแล้วนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารจีน ซึ่งฝนตกนะเมื่อวานอะ แต่ว่าวันนี้อากาศดีมาก ยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ วันนี้ไม่มี plan แต่คิดว่าน่าจะเดินเดินเล่นแถวๆนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเดินไปอีกประมาณ ไม่ถึงหนึ่งโลอ่ะ ก็จะข้ามเขตไปที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วนะ ตอนนี้นะคะยังไม่รู้เลยว่าเราจะเดิน ทะลุไปตรงไหนนะ ตอนนี้ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย เงียบมาก คิดว่าทางนี้น่าจะไปไม่ได้นะ แต่ว่า ขอไปดูหน่อยสิ ทุกคนคะเดิน ออกมา เจอภูเขาตรงนู้นน่ะ ขาวๆข้างบนนั้นน่าจะเป็นหิมะนะ อืม สวยดี ตรงนี้มีน้ำด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าดื่มได้ไหมเนาะ เพราะว่าไม่มีสัญลักษณ์สีฟ้าเหมือนที่ปิย่าบอกว่าถ้ามีสัญลักษณ์เนี่ยจะดื่มได้ หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากนะ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าคนเท่านั้นเองนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในชายแดนนะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าตัวหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ใน เขตของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับเข้าอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนเราแล้วนะคะ เจอน้ำพุอีกแหล่งหนึ่ง มันไม่ใช่น้ำพุอ่ะ มันคือเหมือนเป็นน้ำดื่มเนาะ ที่ไว้ให้คน ดื่ม เขาสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่อะค่ะ เขามี สลักพ เอ่อ คศไว้ด้วยอะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้ากลับเข้าอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนแล้วค่ะ โอเคค่ะ กลับมานั่งที่เดิม คือปิย่าออกไปทำงานนะคะ สามีปิย่าก็ออกไปทำงานด้วยเนาะ วันนี้เราเลยว่างๆหนึ่งวันนะคะ ยังไม่อยากไปไหนเลย เพราะว่าเดินทางมาเจนีวาตั้งแต่วันคืนวันศุกร์นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ไปหาเพื่อนที่เยอรมนีนะคะ วันจันทร์เมื่อวานนี้นะคะ ปิย่าก็พาเที่ยวในเจนีวาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ก็พอจะนึกภาพเจนีวาออกนะคะว่าเป็นยังไง ไม่เหมือนกับที่จินตนาการไว้เลยนะคะ อ่า วันนี้ก็เลยว่างแล้วก็อยากจะอยู่บ้านเฉยๆนะ แต่ว่าพอดีว่าอากาศดีก็เลยอยากออกไปเดิน สำรวจหมู่บ้านรอบๆบ้านของเพื่อนเรานะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตามจริงมันก็เป็นหมู่บ้านที่เงียบมากเลยนะคะ เห็น เห็นมีสนามเด็กเล่นเล็กๆเนาะ แล้วก็แต่ว่าไม่เห็นเด็กๆเลย น่าจะไปโรงเรียนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเดินไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นชายแดนของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เดินไปถึงนะคะ เพราะว่า ถัดจากชายแดนไปมันจะมีทะเลสาบ ตรงนั้นน่ะน่าสนใจ แต่ว่ามันจะต้องเดินไปประมาณ สี่สิบ นาทีอะค่ะ ก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะไม่ได้เดินไปนะ เพราะว่าเป็นวันพักผ่อนนะคะ วันขี้เกียจนั่นเองนะ อยากจะอยู่แต่ในบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ คอยดูว่าเราจะได้ไปเที่ยวโลซานหรือเปล่านะ บ๊ายบาย